อันนี้ วันนี้ประหยัดก็พามาเที่ยวงานบวงสรวง ศาลพ่อหลักเมืองที่อำเภอภูเวียงขอนแก่นนะคะ ค่ะคนเยอะมากค่ะพ่อค้าแม่ขายก็ออกบูธเยอะมากเลยค่ะ เอากินน้ำตรงไหนลูกกินน้ำน้ำตรงไหนมี น้ำตรงไหนมีอ่ะ ไปไป ไปมาป้าพาไปกินน้ำไปสั่งตรงไหน กินน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมอมื้อนี้อยู่โรงเรียนไหม
แต่ไม่เห็นเลยเพราะว่า อาการไม่ได้ไป
พี่นัทบอกว่าแยกการอยู่ขอบสระกลับบ้านแล้วบอกนัทเลย
แยกการบ่ได้ฟังหยังแล้วว่าแต่ ส่งหลานแล้วมาตลาดอย่างเดียว
เอาเชิญผู้ปกครองก็เลยไปสิหรอก
<laughs> โอ้ย <laughs> จาม ไปลูกมา มาลูกมา มาป้าพาไปเข้าทางโน้นไปเพราะว่าอันนี้มันต้องลัดเลาะ
พอคำนวณมาแล้วเราก็เอาตัวเลข
อาหารการกินก็หลายจ้ะ
ขายอะไรแม่ เจ้าก็ไปนั่งไกลเนี่ย อยากคนกี่หรือว่ากี่พี่น้องขนาดถ้าได้เถ่าได้ดิ ขนาดถ้าได้เถ่ากันกินรุ่นแม่พี่น้อง ถ้าได้เถ่าดิเนาะโอ้ยหัวใจ20ต้นต้นนุ่งเนาะ ไม่ได้ไข่มะม่วงเพียน หัวใจ 20 ต้นนุ่งพี่น้อง
หอยก็มีด้วยจ้ะหอยก็มี <laughs>
ตัวเจ้า
ขนมไทยๆ ไข่มดแดงจ้ะ
ไปดีจะกินอะไร
ไปลูกไป มาลูกมา มาลูก ลูกจ๋ามา อย่าไปใกล้รถ มามามาลูกมา
ป้า
ค่ะ ป้าทางนี้ มาทางนี้ ครับครับ เดี๋ยวป้าพาไป ครับ โอ้
เฮ้ยดูมูเนี่ย
มูล โอ้ มูล หลานชายบอกมูล มาลูกไป อันนี้ก็เป็นงานศาลนะคะศาลหลักเมืองของอำเภอภูเวียงนะคะ ประหยัดก็เลยมาถ่ายทำให้ดูค่ะ มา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 จับมือค่ะลูก ลูกจ๋า จับมือ อันนี้คือตลาดใหญ่นะคะ เป็นศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองของอำเภอภูเวียงนะคะ พ่อค้าแม่ขายก็ออกบูธออกตลาดกันเยอะ
100% อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เราขายเพียงไม้ละ3 บาทครับ ไม้ละ3 บาท มาลองชิมกันได้นะครับ ชิมฟรีครับ เรากล้าท้าให้คุณลอง ไม่อร่อย ยินดีคืนเงิน ไม้ละ 3 บาทครับ ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ ไม้ละ 3 บาท อร่อยสะอาด ปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับ
อาหารการกินเพียบนะคะ เป็นงานตลาดฉลองศาลหลักเมืองค่ะ ไหว้ศาลหลักเมืองที่อำเภอภูเวียงค่ะ ไปลูกไป รถลูกมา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 จับป้า อันตรายมาจับป้า จับป้า อันตราย อันตราย อันตรายครับ
ดูไดโนเสาร์
เออ ไดโนเสาร์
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 พ่อค้าแม่ขายก็ออกบูธเยอะนะคะ ฝั่งทางนี้ก็ ตลาดสดภูเวียงนะคะ
โอ้เจอนกขาวอ่ะ
โอ
บ้าไปถ่ายรูป
้ โอ้นกเขา ตลาดสดภูเวียง
อู้ อู้หนุ่ม
อู้นก
โอ้นน นนนนนน
โอ้มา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  มาลูกปะมามามาป้าจับลูกป้าจับอันตรายลูก มา
ไม่
อันตรายลูก อันตราย อันตรายป้าขอจับนะครับ ป้าขอจับมือไว้นะครับอันตรายลูกถนนใหญ่ลูก จะพาหลานชายข้ามถนนค่ะก็เลยต้องชะลอก่อนเพราะว่ารถเยอะมาก ไปลูกไป มา ไปไป มามาป้าจับมือ เดี๋ยวรถคันนี้ไปก่อนเห็นไหมคะขนม ไก่แซ่บ ไปลูกไป ไก่แซ่บ ขนมนมเนยเยอะนะคะ เยอะมาก
ฮะ โอ้
<laughs> ไป เป็นการมีสินค้าโอท็อปด้วยค่ะ สินค้าโอท็อป
ปิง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 
หลานชายก็คงจะขี่ชิงช้านั่นแหละ
โอ้ย เที่ยวแก่น้ำมันเหลือ
อืม
เที่ยวแก่น้ำมัน
อืม
ต้องกินน้ำมันได้จริงๆด้วยอ่ะ
ครับ ครับ
พอแล้ว
ทั้งถ่ายทั้งจูงหลานเพราะว่ากลัว หลานวิ่งออกถนนค่ะ ถนนใหญ่ด้วยค่ะ จับมือกันไว้ คนเต้นเข้าจังหวะนำเพิ่นเด้พี่น้องบ่อยู่ซื่อๆเด้ เอ้ยงามแท้ งามแท้ ประหยัดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ